รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สถานีโทรทัศน์โมเดิร์นไนน์ทีวีร่วมกับ บริษัทฟันแอนด์ฟอร์จูนจำกัด เสนอมาตามนัดรีเทิร์นสนับสนุนโดย รถยนต์โตโยต้าพรีอุสรุ่น 1.8 Top Option BSC International วีซอยน้ำนมถั่วเหลืองแคลเซียมสูงสูตรหวานน้อย บัตรเดบิต KTB MCOT Entertainment
สวัสดีค่ะ
เหนื่อยนะเนี่ยคุณวิ่งไล่ผมทำไมเนี่ย
คิดถึง
โอ้โห
ยิงเหรอ
ไม่ได้ยิง
คิดถึง
กลัว
เมื่อคืนนอนไม่หลับไปฝันถึงพี่อ่ะ
ผมก็คิดถึงนะ คิดถึงท่านผู้ชมเมื่อวานนี้
ใช่
ผมได้รับความสนุกสนานกันเต็มที่ใจเย็นนะเมื่อวานเราทำอะไรไปบ้าง
เยอะมากเลยครับพี่ขา
เพราะว่ามีใบ้คำ
โอ้มีทั้งใบ้คำทั้งตอบคำถามอยากถามอยากใบ้
แล้วไม่รู้เขากลับไปเขาเตรียมตัวกันดีหรือเปล่าเนี่ย
ก็ไม่รู้ต้องถามเขานะครับพี่
ไปแล้ว พบกับผู้แข่งขันเลยครับ
จะบอกหนูว่าวันนี้เนี่ยนะคะบางทีการวาดภาพเนี่ยคำใบ้อาจจะเป็นภาษิต มีสำนวนมีพังเพยทันกันไหมลูกยกตัวอย่างนิดนึงเข็นครกขึ้นภูเขาแปลว่าอะไรอ่ะพิงกี้เลย
ก็เป็นการทำพยายามอะไรให้ดีที่สุดค่ะก็ทำสิ่งที่ยากให้ ได้
โอ้โหนี่มีเด็กเคยถามผมนะ บอกอา ทำไมมันตำน้ำพริกแล้วขึ้นไปกินบนเขาไม่ได้เลยทำไมต้องเข็นครกขึ้นไปตำน้ำพริกบนภูเขา
เด็กรุ่นเด็ก นี่เรื่องจริงพี่ต้อย
แล้วผม
มี vision นะตำไปเลย
ผม ผมตอบไง ไม่รู้เว้ย เพราะมันไม่รู้จริง
ภาษิตนี่เราชำนาญมาก
ชำนาญอันนั้นอันนี้พี่จะถามหนูนิดนึงกำขี้เดียวกำตด
โอ้โห
ก็ดีกว่าไม่ได้
โอ้โห
ประมาณนี้หรือเปล่าครับ
ใช่ใช่
ไหนพูดภาษิตมาดิรู้ก็
เฮ้ยเราต้องเป็น tag team
แพ้เขาไปแล้วเมื่อวานอ่ะมาแหมเฮ้ย tag team
ครับน้ำขึ้นให้
น้ำขึ้นให้รีบ กลับ
เฮ้ย
ทำไมอ่ะ
ไม่ใช่แล้วน้ำท่วมใครจะอยู่รถ
แต่โอ้จริงจริงจริง ดูสิ
ตักไม่ได้เนาะ
ไม่งั้นขนของไม่ทัน
สุภาษิตได้มาจาก 2011
พอเห็นน้ำขึ้นปั๊บ
รีบกลับ
บ้านด่วน
ถูกต้อง มีอีก
ครับ
ความรักทำให้
ความรักทำให้โดนปลาตอด
ทำไมอ่ะ
ตาบอด
เกี่ยวตรงไหนเนี่ย
ตาบอด
แล้วบอกว่าเก่ง
เก่งไหมเอาอย่างนี้ดีกว่าเนี่ย ได้ข่าวว่าพี่เคน จะมีภาพยนตร์ออกมา
อ๋อใช่ครับ30 สิงหาคมนี้ครับเรื่อง
โอ้ยวันเกิดพี่
อุ้ย
Happy birthday to you
งั้นเรา ยัง
ยัง
เอายัง
ยังไม่ถึง
ไม่ถึงวันที่ภาพยนตร์ออก
ฉลองวันเกิดพี่ทำไมครับพี่
ฉันเปลี่ยนวันฉายดีกว่า มันน่าจะเป็นวันไม่ดี
พี่ผมว่าวันนี้น่าจะชวนต้นแบบของการตั้งชื่อเรื่องนี้เลยก็คือคนนี้
ครับ
Virgin MI
Virgin MI เขามีภาษาอังกฤษด้วย
MI รักแรกกระแทกจิ้น
โอ้ Virgin MI
ผมเล่นเป็น
อันนี้ จริงเหรอชื่อนี้จริงเหรอ
ผมเล่นเป็นสามีนิโคลเทริโอ
โอ้โห
เล่นเป็นพ่อ
จิ้นมาจาก Virgin
ใช่ครับ
โอ้โหไม่ไหวค่ะหนูก็รับไม่ไหวเหมือนกันค่ะไปเลยค่ะใส
ไป
ศีรษะไปค่ะใสศีรษะไป
ไปครับไปครับ
เนี่ย
กติกาเป็นยังไงครับ
กติกาก็ไม่ยากนี่คะมาวาดคนวาดไอ้คนก็ทายแต่ต้องวาดสักนิดหนึ่งก่อน เราให้ทำท่าทางได้
เปิดโอกาสให้ไป
แต่ถ้ามีเสียงแอะผิด ผ่านเลยเสียงใดก็พูดไม่ได้ต้องวาดก่อนนะคะตอบถูกมาสักนิดหนึ่ง
สมมติคำว่าฝนตก คุณต้องวาดฝนซะก่อน
ฝนเอาฝนถูกค่ะ
ให้ตอนฝ น อย่างนี้ได้
อันนี้แปลเลยฝนกระแทก
ตกเฉยๆสักครู่เป็นช่วงอยากวาดครับ